ครับตอนนี้เราก็มาถึง ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติ เรามาจากรีสอร์ท ทะเลแหวก สองฝั่ง มาถึงตั้งแต่ตีสี่นะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงตรง ได้ขึ้นเรือแล้ว นะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเรือก็จะออก ก่อนเวลานะ ลงแล้วลงแล้ว
ก็ได้เหรอ
ได้แต่ต้องดับเครื่อง
หนูไม่ต้องให้ลงเพราะว่าได้หรอก แบบ
อ่ะลงล่างกัน ให้ลูกหลับไปก่อนก็ได้ ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรือเฟอร์รี่นะครับ ตอนนี้ลงเรือแล้วครับ ที่เขาเรียกกันว่าเกาะช้างเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปโน่น เลี้ยวซ้ายไปนี่
ระวังรถขวาระวังรถขวา
เราจะเลี้ยวขวานะครับ รอบนี้ เพราะรีสอร์ทไม่ใช่รีสอร์ทที่พักเราอยู่ด้านขวา
ช่วยเสียบปลั๊กให้หน่อยสิ
ถูกปะเนี่ย อันนี้คือเลี้ยวขวา
ใช่เลี้ยวขวา ขึ้นเรือเลี้ยว
แล้วที่พักอยู่ไหนวะ แล้วเขาจะให้เข้าเลยเหรอหกโมงเอง
ไม่เข้าหรอกเราต้องเที่ยวก่อนในวางเหมือนกันเราต้องเที่ยวก่อน ก็ไม่เข้าหรอก
ไม่ ลองเข้าไปถามเขาก่อน
น้ำ
ใช่
ยังไม่มีคนออก
นี่บ้านริมทะเล
อันเนี้ยนะ
ถึงแล้ว
โอ้โห
ไกลมาก ขากลับเราก็สบาย
แต่ว่า เพราะชายหาดมันไม่สวยเหมือนฝั่งนู้นไง
ไม่มีชายหาด อันนี้ไม่หาด แต่มันอยู่ในทะเลฮะ
อืม
เป็นบ้านในทะเล
อืม
บ้านริมทะเลนะครับ ราคา
ราคามันก็ถูกไง
กันเองมาก เพราะอะไรอ่ะ มากระทันหันนะ
ไม่บ้านมันก็แบบ
นี่ของเรา
อืม
ชาวบ้าน
จ้า
จากท่าเรือมาแบบ
แบบบ้านๆเลย
โคตรไกลเลย
ก็แบบชาวบ้าน
โฮมสเตย์ไง โฮมสเตย์เหรอ มีแอร์นะ อ่าเนี่ย ใครอยากมาด่วนจดไว้เลย ที่จอดรถก็สบาย
หลังนี้ไป
ไม่ เราอยู่ด้านใน พาชมห้องแม่ก่อน นี่อันนี้เป็น
แต่ไฟเปิดยังไม่ได้เนี่ย
ได้ค่ะได้
เป็นร้านเรียกเรียกว่าอะไรร้านอาหาร
ยังไม่เปิดแอร์เลยค่ะ
แล้วก็เป็นบ้านอยู่ในทะเลเลย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูห้องก่อน ราคาบ้านๆ ก็ เฮ้ย ได้อยู่นะ เนี่ย เตียงสองเตียง ห้องนี้ อันนี้เทศกาลคิดพันเดียว
ทิชชู่ไม่มีเหรอ ทิชชู่มีให้ ห้องน้ำนี่ไม่มีทิชชู่เดี๋ยวทิชชู่
มีแอร์ สบาย ตู้เย็นก็มีเนี่ย แม่ของใส่ตู้เย็นได้
อืม เดี๋ยวเอาของลงมาเลย
ตอนนี้โล่งเลยห้องนี้ ที่จริงอยู่ห้องเดียวเลยก็ได้นะเนี่ยไหม แล้วก็ห้องอีกห้องหนึ่งที่เราจองไว้ก็เป็นเบอร์สิบนะครับ ห้องนี้จะอยู่ บนทะเลเลย น้ำใสมากนะ เนี่ยเดี๋ยวลงไปเล่นได้เลย ใสปิ๊งเลย อันนี้เป็นบรรยากาศตอน ช่วงประมาณเจ็ดโมงนะครับดวงอาทิตย์กำลังขึ้น เนี่ยก็มีทางลง เนี่ยลงเล่นน้ำได้เลย เป็นโฮมสเตย์ นี่เป็นร้านอาหาร เราสามารถ เอาอาหารมาทำกินนั่งกินตรงนี้ได้ นี่เก้าอี้ชมวิว เดี๋ยวนี้ก็ผมจะพาไปเที่ยว เกาะช้างเลี้ยวขวานะครับ จะขับไปให้สุดเลย ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปไปกัน
เนี่ยทำไมแอร์บนหัวมันเบาอ่ะ
พันอะไรอะไรกันนักหนา
อืม
เซเว่น
น่าไปอยู่ที่ไหนถามค่ะ
ร้านขายของสะดวกมากนะครับ
อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เขาสั่งมากัน
นี่เราก็จะขับรถเล่นไปเรื่อยๆก่อน
อาจารย์ดูดอกสีเหลืองสวย
ดอกสีเหลืองมันสวยนั่นน่ะ เส้นที่
ไม่เหมือนอยู่บนเกาะเลย เหมือนอยู่แบบ
อำเภออำเภอหนึ่งนะ
ธรรมดา
มันอยู่อำเภอหนึ่ง
อืม
มันใหญ่กับศรีราชาเยอะ
แต่สงกรานต์นี้คนไม่เยอะ
อืม
คนไม่เห็นเยอะเลย
ก็ชาวบ้านใครก็มา
กระจายอ่ะเรียกกระจาย
ไม่ทุก
คนกระจายไปเที่ยว
คนเข้ามาคือมาเที่ยวแต่
ทั่วประเทศไทย
เราจะขับขับไปให้สุดสุดก่อนเลยแล้วค่อยล่องล่องกลับ
คนชาวบ้านไม่ได้มา คนชาวบ้านเขาไม่เยอะเขาก็เล่น
แวะกลับ
ตามภาษาเขา
ก็ไปก็ประมาณสามสิบกิโล
อยู่ที่นี่เหรอ
นู่นซีกนู้นมาเป็นซีกซ้าย
อ๋อ
ซึ่งมันอยู่ตรงสองพันสามพันที่ตรงนี้แปดร้อยเห็นเขียนแปดร้อยเก้า
ปิดเสียงให้ด้วยนะพี่หัน โอ้โห
ฉันเรา
ทางขึ้นก็ชัน รถตู้เหนื่อยอ่ะเมื่อกี้
ควันดำ
ต้องส่งอะรถตู้บางคันถ้าขึ้นไม่เป็นก็ขึ้นไม่ไหวนะ
อยู่ที่มือขับ
มัน แถวพวก
อุทยานแห่งชาติ
แถวไก่แบ้อะ ชันจัดเลย
นี่อุทยานแห่งชาติยังมี
กินไปนิดเดียวเอง
นี่ก็หลังจากลงเขามาก็ ฝรั่งก็รอเวลานี้ เล่นน้ำกันแล้วครับฝรั่ง
แม่คะหมอนอันนี้แม่ใช้ไหม
อันไหน
เฮ้ย บอกว่าจะฉีดเฮ้ย
เสียงดัง
โอ้โห
เต็มเต็ม
A few moments later.
ขับไปขับมานะครับ ผมก็ลืมถ่ายวิดีโอจุดที่ผมได้จอดนะครับ คือจุดชมวิวไก่แบ้นะครับ ก็เป็นจุดชมวิวที่อยู่ทางด้านเกาะช้างเลี้ยวขวานะครับ หลังจากที่ผมได้ขับรถไปสุดหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็ขับรถกลับมาก็คือ ก็ไม่รู้จะแวะที่ไหนนะครับ แล้วก็เห็นป้ายจุดชมวิว จุดเช็คอินสวยๆนะครับ วิวคือสวยมากนะ วิวสวยมากนะครับ เป็นวิวที่เราเห็นหมู่เกาะทั้งสี่เกาะเลยนะครับ บนนี้ ครับวันนี้วันที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเที่ยวฝั่งซ้าย เราจะไป เที่ยวเกาะง่ามกัน เปิดตรงหน่อย อ้าวเปิดไม่ลง
นวดอะไรย่อย
เปิดตรงหน่อย เปิดตรงหน่อยค่ะ
เข้าใจแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้
เฮ้ เดี๋ยววันนี้ ป๊าป๊าจะพาฟาริต้าไปเที่ยว เกาะง่าม นั่งเรือไปเกาะง่ามกัน
เกี่ยวได้ไงเขาเป็นคน
โอ้ ไป
สิบแปดนาฬิกาเขาจะเลี้ยวส่ง
พี่หัดกระเป๋าสีชมพูให้หน่อย
อยู่ข้างหลัง
ส่งพวกเรา
ไปน้ำมันเหลืออีกครึ่งถัง ตอนนี้ก็เริ่มเส้นทาง เกาะช้างเลี้ยวซ้าย
อ้าวแม่ไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
โอ้โหภูเขาสวยอะ
ไม่เปลี่ยนชุดเหรอหลับตื่นมาแล้วเหรอ
เริ่มต้นเส้นทางก็แบบธรรมชาติเลยอะ มีต้นอะไร
ลงเรือเรียบเรียบทะเลเรียบทะเล
ต้นอะไรเหลืองๆอ่ะ อันนี้ฝั่งซ้ายจะเรียบทะเล
ดอกอะไรไม่ดอก
เพราะมันจะไม่มีพวกเอกชนมาทำไงมาทำโรงแรม
ผิดฝั่งขวาเลยฝั่งขวามีแต่ภูเขา
ฝั่งขวารอบหน้าก็ไม่ไปแล้ว
ฝั่งขวามีแต่ภูเขาทั้งนั้น
ไม่มีอะไร เป็นโรงแรมเนี่ยเนี่ยชายหาดเนี่ย
ดูสิเนี่ยวิวสวยมาก
เนี่ยเลี้ยวมาใกล้ๆก็มีชายหาดเลย
เออเราไม่ต้องไปโอ้โหเมื่อวานนี่สมสมบัติมากกลัว เขาบอกเป็นที่ของชาวบ้านอยู่ส่วนใหญ่
เรามุ่งหน้าไปนู่นเลย โอ้โหเนี่ยทะเลอีกแล้ว
โอ้ดูทะเลเห็นไหม โอ้สุดยอดสุดยอด
นั่นเรือไหมเช่าเรือ
สวย
สวยสวยมากทันแล้วเลยเห็นไหม
แต่แดด
แต่วันนี้ไม่มีแดดเลย
แดด แดดไม่มี
ก็ดีนั่งเรือ
วิวสวยจังเลยอ่ะ
รถพูดจ้ะ
มีเมฆ
ฟ้าไม่ค่อยเปิด
เห็นไอ้เนี่ย
หลังจากที่เราผ่านทางคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขามาถึงทานตะวันรีสอร์ท
ไอเด็กนี่กลัวนก
เราจะเจอป้ายทางเข้า เนี่ยครับ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นทั้งนั้น
ลงเรือคนละหนึ่งร้อยบาท
ไม่ระวัง
ถ้าพายเรือก็ลำละสองร้อย
เออไม่มีไม่มีที่นี่ฆ่าแล้วไปฆ่าหมดแล้วนี่
ขับเข้าไปเลย
นี่ก็
โอ้เข้ามาแล้วสวยมาก ดูวิว ตอนนี้ถึงแล้วนู่นเกาะง่ามอยู่ข้างหน้า มันเป็นเหมือนทะเลแหวกไงทะเลฝั่งนี้กับฝั่งนู้น ตอนนี้น้ำลงเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้น้ำลงก็เลยไม่
อันนั้นน่ะเกาะง่ามสวย
แล้วมีที่จอดรถ
แล้วก็พายเรือ ไม่รู้ลงเรือตรงไหนนั่นเรือพวกนี้มั้ง ร้อยบาท แค่พาไปนู่นอ่ะว่ายน้ำไปได้ไหม
นู่นป่ะนู่นท่าอะไรอยู่ด้านนู้นนะ
ว่ายน้ำไปได้ไหม
แค่ไม่ต้องไปเดี๋ยวแค่นี้มันเสีย
ไม่ได้ต้องไป
แค่มองตรงนี้ถ่ายรูปเช็คอินพอแล้ว
ทางแคบอ่ะ ต้องไปฝั่งนู้น เดี๋ยวหาว่าก่อน
แล้วมีที่จอดรถ
แค่ถ่ายรูปเช็คอินก็โอเคแล้ว
มี อันนี้เป็นที่พัก ของทานตะวันมั้ง
โอ้โหมาอยู่สลึกนะ
โหแต่น้ำสวยมาก น้ำสีมรกตเลย
อืมพูดถึงคนมันก็
หาที่จอดก่อน อันนี้ทางรถป่ะ
ทางรถรถ เนี่ย รถจอดอะทางรถจอดนี่ที่จอดรถเหรอ
ฮะ
เนี่ยจอดรถ
อ้าว
กลับลำสิกลับลำดีกว่าไม่จอด
น้ำสวยมาก
ไม่
นู่นเกาะอะไรเนี่ยกลมดิกเลยฮะ
แล้วคนอื่นเขาจะออกก่อนเราอ่ะ
ตอนนี้ ชาชาพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงเรือ นั่งเรือไปเกาะง่ามกันนั่งเรือนานมาก เป็นการนั่งเรือที่ยาวนานมาก สองนาที โอ้โหชุดอย่างพร้อมไป อ่ะชาถือนี้ด้วยไป แล้วก็
ถือตรงนี้
ไปกัน ใครจะมาเกาะง่ามเกาะง่ามคือถ้ามองด้วยสายตาคือโคตรใกล้ แทบอยากจะว่ายน้ำไปเลย ทำไมพี่ต้องนี่ก่อนนะเข้าห้องน้ำก่อน
สามร้อยยี่สิบบาทค่ะลูกค้า
นี่วิวสวยมาก น้ำสีมรกตเลยมาดูกันจะพาชมวิว โน่นโน่นเกาะง่ามโน่น จะพาไป แม่ขอเข้าห้องน้ำก่อน
วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้
ฮะ ทำไมหน้าบูดอ่ะ ฮะ โอ้โหสีแดงคุมโทน คุมโทน เล่นน้ำนะ โอเค ช่างป๊าป๊าหน่อยเร็ว ไม่ได้โฆษณา ทาครีมกันแดดหน่อย
ใช่ค่ะดีใจไหมคะ
ไปครับ เรือมารับเราแล้ว โหแดด ไม่ต้องรอเดี๋ยวเขาจัดการของเขาเอง ขอดิก็ขอตอนจ่ายตังค์อ่ะคุยกับเขาเลย ไปเรือมารับแล้วเนี่ยดูเรือ ลงได้ไหมเนี่ย
ยังนะคะอีกตั้งสี่
แล้วก็จะพาขับไปนู่น ระวังนะระวังนะ
คนแก่ เดี๋ยวขอเบอร์ไว้นะคะว่าจะให้เขาไปรับอ่ะใช่ไหม
ต้นมีฝั่งนู้นมีร่มให้นั่งนะมีร่มไม้ไหมครับ
มีก็เป็นใต้ต้นมะพร้าว
อืม นั่งแล้วนั่งแล้ว อ่ะแม่ถ่ายเลย ใช่
ลงมาเรือก่อนเลยครับ
ใช่
อ่าลงยังไงตรงนี้
นั่งนั่งข้างหลังก่อนเลยฮะข้างหลังอ่ะโต๊ะตัวนั่งได้สามคนครับ
สต็อปก่อนฮะ
แม่มานั่งเลยนั่งเลยมา
แดงแจ๋เลยวะ แดง
<laughs> โอ้โหสีเดียวกับย่าเลยอ่ะ พร้อมไหมพร้อมไหมคะ
พร้อมยัง
พร้อมจะตัวดำยัง
เดี๋ยวก่อนยังไม่ลงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
พร้อมจะตัวดำแล้ว ทะเลสวย นั่นไงเนี่ยเกาะเกาะง่ามนะนั่นแหละเกาะง่าม ไม่มันก็คือเกาะเขาแหละ
เอออันนี้แหละแล้วก็มี
อะไร ครับตอนนี้เรือออกแล้วโหน้ำสีสวยมาก นู่นเรามาจากรีสอร์ท แต่ก็นั่งเรือ ลุงขับแรงด้วย นุ่มมากเรือนุ่มมากนู่นเกาะง่าม ทะเลแหวก สองฝั่ง เดี๋ยวเราก็จะได้ลงน้ำกันแล้วที่เกาะช้าง เมื่อวานไม่ได้ลงน้ำเลย โอเคเดี๋ยวป้าลงก่อนนะ อุ้ยน้ำอุ่นจัง มาถลกถลก
เปียกหมดเลยนะ
อ๋อ มาขอดิ ลงมาเลยค่ะถลกขาหน่อยก็ได้ ไปลงมาเลยลงมาเลย ถึงแล้วจ้าเกาะง่าม ได้เล่นน้ำสักที อะไรนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง ฝั่งของเกาะง่ามแล้วนะครับเกาะง่ามก็จะเป็นทะเลแหวก มีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้น เดินทางสะดวกนะครับขับรถมานั่งเรือสองนาที ถึงเกาะง่ามเลย โอเค ขอตัวเล่นน้ำก่อน เกาะง่ามนะครับ
อะไร ตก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  ไม่ดูเกงเลย ยังไม่ได้รู้สึกยังไม่ได้ไปไหน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้าออกจากที่พัก เพื่อที่จะไปขึ้นเรือ เดี๋ยวมาดูกันว่า
ซื้อส้มตำร้านนี้ค่ะ
แถวจะยาวไหมนะครับ
อุ้ยลืมกินส้มตำจริงแล้ว
เทศกาลสงกรานต์ปีหกเจ็ด เที่ยวรอบนี้แต่ว่าคนไม่เยอะ
คนไม่เยอะจริง
หลวมมากเหงามาก เนี่ยไม่มีรถเลยเนี่ย
มันกระจายพวกเกาะเกาะ
ไม่มีรถเลย
ก็บอกแล้วตอนเช้าใครที่เขายังไม่ตื่นกัน
ก็เมื่อกี้หนูดูในเรือแล้วแม่เนาะไม่มีรถเลยเนาะแม่เนาะ
เขายังไม่ตื่นกัน
ฮัลโหล
ก็ดีแล้วนะ
อย่างตอนนี้กำลังจะเข้าท่าเรือ
ช้ากว่านี้สิพี่หัดไปรออยู่บนเขา
เฟอร์รี่ บริษัทเกาะช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โอ้โห ผิดคาด
ผิดคาด มีเรือเทียบแล้ว
ใครบอก
ไม่มีรถสักคันเดียว
ใคร
อุ้ยเรือมาแล้วเหรอ
นี่ก็มีอยู่
อืมนี่ไง
ก็พอมีนิดนึง
เราต้องต่อเขา
นิดหน่อย โล่งๆ
ใครเขาก็ต้องมา
ที่รถเขาจอดรถรอเรือ
เฮ้ยน้ำมาเจอเพื่อนอะ
รอ
เอเวอเรสต์
ไม่รถรถรอรถรอ
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
ก็ให้คู่ให้เป็นคู่ไป
ทำไมเขาไม่มาข้างทางนี้มา
ไม่รู้ก็ต่อกันแล้ว
โอ้ป้า
สบาย ก็เดี๋ยวเรือมา
ซื้อหวยไม่ได้จ้ะ
นี่เดี๋ยวเรือมาแล้วก็ลงได้เลย โอเค
ได้ก็เห็นพรุ่งนี้วันที่สิบหก
bye bye ก่อน
ไม่ได้ถ่ายคลิป
ใช่ไหนอะ
ใช่ค่ะบ๊ายบายก่อน
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye เกาะช้าง สามวันสองคืน
แต่ไม่กดวางมันล่ะ
ไม่ก็กดรอเราไม่รู้
ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นรอบเจ็ดโมงเช้านะครับ ที่จะลงเรือข้ามฝั่งจากเกาะช้างไป
พอดีพอจะจัดเสร็จแล้วเสร็จก็เจ็ดโมง
ฝั่งบนบก
นี่ของมุสลิมมีร้านเอ้ยนะชื่อ
จังหวัดตราดนะครับ ฮะ
มีภาษาอาหรับ
ไหน
ป้ายเขียวมัน รถรถสถาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันหลับอะไร
ทูตอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาอาหรับยัน
สักยันต์ เอ้า
นะฮะ
อ๋อเหรอเราต่อผิดแถว
ทำไม
ใช่ครับ เราได้อยู่แถวขวา ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกมันลำเดียวกันแหละ <laughs> ถ้าไม่เต็ม
มันไม่เต็มอยู่แล้ว
คิว
ลงเรือแล้วจ้ะ ริมเลย ให้นั่งชมวิว
T U B.